สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็กลับกันมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมครับรายการ lankaboy แล้วก็กลับกันมาอีกครั้งกับเกม Roblox map Kaiju Universe นะครับทุกคนวันนี้ก็มาแปลกๆกันหน่อยนะครับผมมาในมุมกล้องมุมใหม่นั่นเองนะครับผมพอดีตอนนี้นะครับผมมี green screen ข้างหลังแบบนี้นะครับผมเพื่อเป็นการพัฒนาคลิปให้มันดูดียิ่งขึ้นแล้วก็การ live stream ด้วยนะครับผมก็ไหนๆก็แล้วนะครับวันนี้ผมก็ได้กลับบ้านมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ไหนๆก็ลองใช้ green screen แบบนี้ดูนะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นตัวละครหนึ่งนะครับผมที่เป็นตัวละครสีเขียวกันนั่นเองนะครับผมนั่นก็คือเจ้าไบโอเลนเต้นะครับทุกคนตัวนี้เลยนะแล้วก็ได้ข่าวนะไม่รู้ได้ข่าวหรืออะไรแหละแต่ว่ามันก็คงจะเป็นอีกตัวละครนะครับผมที่น่าจะได้รับการ remodel เร็วๆนี้นะครับเพราะว่ามันมี spoil ออกมาแล้วนะครับผมเป็นตั้งแต่ Nutcracker มานะครับทุกคนเพราะฉะนั้นไปเราไปเล่นไบโอเลนเต้กันดีกว่านะครับผมวันนี้สายเขียวเฉยเลยไปมาทุกคนตอนนี้เรามาเกิดกันที่โตเกียวนะครับทุกคนก็ไบโอเลนเต้นะครับผมจริงๆแล้วตัวละครก็ยังเป็นโมเดลเก่าอยู่นะครับแต่ว่ามันได้ทำการ rework ไปนั่นเองนะครับผมทำให้มันมีท่าสีเพิ่มขึ้นมานั่นเองนะครับเฮ้ยมาจากไหนมาจากไหนโอ้โหมาจากไหนเทอร์โมสวยเปล่าวะเทอร์โมมาจากไหนเดี๋ยวเปิดมาก็เจออย่างนี้เลยเหรอเดี๋ยวเอาไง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 มาโอ้โหท่าสี่ครับพุ่งไปครับโดนไหมจังหวะนี้โดนอยู่ท่าสามสแปมลำแสงใส่ โอ้โหติดตึกติดตึกติดตึกตัวมันใหญ่นิดนึงทุกคนตัวมันใหญ่นิดนึง เราก็เลยสู้ยากเฮ้ยเราสู้ได้นั่นน่ะ มาดิมาดิเข้าครับผมเข้าไปสวยเทอร์โมแล้วไงล่ะเทอร์โมแล้วไงล่ะมา มาดิมาดิสู้ได้นะเนี่ยถึงตัวมันจะใหญ่ไปหน่อยนะครับทุกคนมาดิมาดิมาดิพุ่งครับพุ่งครับ ปุ๊บโดนไหมโดนสวยตายเรียบร้อยได้ด้วยนะครับทุกคนอ่ะเมื่อกี้ยังพูดไม่ทันจบนะครับก็ตัวละครตัวนี้นะครับผมจริงๆมันก็ได้ทำการ rework ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็คือท่า4เนี่ยเป็นท่าพุ่งนะครับผมที่มันมีใหม่เพิ่มเข้ามานั่นเองนะครับผมแต่ว่ามันก็ยังมีข้อเสียที่ว่าตัวละครมันตัวใหญ่อยู่นะครับผมแล้วก็ผมพูดตรงๆนะตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่อ้าวกดผิดท่าเป็นตัวละครที่ผมฟาร์มแล้วก็เล่นเป็นตัวละครแรกๆในเกมนี้อยู่เหมือนกันนะถ้าใครเคยจำได้นะครับเพราะว่าผมคิดว่าเมื่อก่อนนะตัวเนี้ยคือฟาร์มดีมากนะเนี่ยกดท่า1ท่า2ในเมืองเนี่ยอย่างเงี้ยฟาร์มดีจริงๆเลยนะครับผมแล้วก็เนี่ยกดตีไปได้ตังค์เยอะนะครับผมเมื่อก่อนแต่ตอนนี้ถามว่ามันยังโหดไหมผมว่ามันก็ยังเล่นได้อยู่นะไม่ได้อะไรนะไม่ได้แบบไม่ได้แย่ไม่ได้อะไรนะครับผมโอ้โหวันนี้เจอเซิร์ฟ roleplay แล้วปะเนี่ยเซิร์ฟ roleplay ปะเนี่ยโอ้โห ไหนดูซิคำรามหน่อยแต่ผมว่าถ้ามัน remodel เนี่ยผมว่ามันคงจะมีอะไรที่ดีกว่านี้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับผมนะไหนคำรามหน่อยซิ เพราะว่าอย่าลืมนะถ้ามันทำให้เหมือนในหนังอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างที่จะโหดเลยนะครับผมแล้วก็มีท่าไอเถาวัลย์ของมันเยอะแยะอะไรอย่างงี้นะครับผมพุ่งขึ้นมาจากดินต้องมีแน่นอนครับท่านี้นะมันน่าจะแบบถอดแบบมาจากก็อตซิลล่า PS4 อะไรอย่างงี้โอ้โหแก๊ง roleplay อีกแล้ว เอาไงดีเราควรเข้าไปข้างในไหมหรือว่าเราควรจะปล่อยเข้าไป อ๋อเขาพูดเรื่องอัลติมากันเหรอเนี่ยอัลติมา is OP โอ้โห ทำไมเล่นอย่างนี้ตลอดและเจอ roleplay ตลอดเลยทุกคนไม่เข้าใจเหมือนกันนะแต่ว่ามันก็ไม่เป็นไรสนุกสนุกนะไปคำรามไปหนึ่งทีเเฮ้ยอะไรอะไรอะไรเกโซล่าเกโซล่าโอ้โหตัวเล็กนิดเดียวเองแต่ว่า อะไรเองอะไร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 โอ้โหเฮ้ยมันเอาแล้วมันเอาแล้วมาเอาแล้วระวังระวังโอ้โหมันเล่นซะแบบตัวละครซะเยอะเลยนะตรงนี้โลเพเฮ้ยนี่จูเนียร์ จูเนียร์เอาไงเอาไงเราต้องร่วมไปแจมมะ แต่ว่าไม่มีใครสนใจเราเลยเว้ยเฮ้ยก็แปลกๆอยู่นะโอ้เอาไหมเฮ้ยมีซอมบี้แกนว่ะอันนี้น่าอันตรายอันนี้อันตรายอันนี้อันตราย เฮ้ยโอ้โหมาจากไหนจูเนียร์เหรอจูเนียร์เหรอ มาครับเอาวันนี้เอาดิจูเนียร์มาดิมาดิมาดิ มาดิกัดครับจูเนียร์กัดจูเนียร์โอ้กัดโดนติมาเฉยเลย โอ้โหอย่านะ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 ผมสู้ไม่ไหวนะจะหลายตัวอย่างนั้นอ่ะเอาดิจูเนียร์เหรอจูเนียร์จูเนียร์ มาพุ่งใส่จูเนียร์ครับพุ่งใส่จูเนียร์กัดครับผมทำไมจูเนียร์ไม่วิ่งวะ วิ่งหน่อยสิไม่วิ่งจะโดนตีฟรีนั่นน่ะปั๊บปั๊บเรียบร้อยโดนกินครับผมโดนต้นไม้กินคนไปกินไว้แล้วกินคนกินไคจูไปนะครับ MZ ว่ะ MZ ว่ะพุ่งหน่อยแล้วกัน MZ แรงครับท่านี้เฮ้ยซอมบี้แกแกนอันนี้ไม่อยากจะสู้เท่าไหร่เพราะว่ามันมีอมตะอยู่นะอันตรายอันตรายเฮ้ยสองคนนี้มันก็ roleplay อยู่นั่นเลยนะไม่มีใครสนใจกันเลยเหรอโอ้โหติดกราวอีกแล้วไม่ไหวไม่ไหวเฮ้ยมันเอาแล้วมันเอาแล้วมันเอาแล้วมา มามามาครับผมว่าผมสู้ไหวอยู่นะแต่ว่าไม่รู้ว่ามันมี stat อยู่เท่าไหร่ตอนนี้ เราก็อย่าเพิ่งเข้าเน้นระยะประชิดทุกคนเราต้อง ถอยมาก่อน ระยะประชิดไม่ได้เพราะว่ามันมีอมตะนั่นเอง เอาไงเอาไง โดนไหมโดนไหมไม่โดนไม่โดนมาไงมาไงว่าไงมาเปล่าเอาเอา อีกทีนึงครับผมไปจังหวะนี้ยิง มา เอาไงเอาไงเข้าเลยปะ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  สวยเอาติดบั๊กเอ้ยติดบั๊กโอ้โหได้อยู่ได้อยู่ผมได้แต่ว่ามันมีอมตะนิดนึง ปึ๊บโอเคถอยตั้งหลักก่อนถอยตั้งหลักก่อนไม่ได้เดี๋ยวตาย ปึ๊บสวย ให้มันอมตะไปนะครับทุกคนไม่รู้มันมีกี่มันไม่รู้มันมีกี่ stat ไป จังหวะนี้ ยิงไม่ดิตายยังเรียบร้อย ได้ด้วยครับผมได้ด้วยได้เฉยเว้ยเฮ้ย เวล up เลยทุกคนเวล77แล้วคิดดูดิเห็นไหมตัวนี้ก็ฟาร์มไม่ยากนะเล่นเรื่อยๆแล้วก็มันก็เวล up ไปเองนะครับผมคลองว่ะคลองว่ะเอาไงเอาไงฮัลโหลโอ้โหเปิดมาอีกแล้วเปิดมาอีกแล้วผมเอาด้วย เอาด้วยเอาด้วยเอาด้วยสู้ไหวเปล่าวะน่าจะไหวอยู่ท่า2ท่า1ท่า2ปึ๊บ600ท่า1ปึ๊บสวย500ไปท่า2ปึ๊บแรงอยู่แรงอยู่ปึ๊บสวยจังหวะนี้ท่า4ครับผมพุ่งเข้าไปหาปึ๊บ ทีเดียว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 มันหนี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  มันหนีมันหนีมันหนีก็ต้องพ่นลำแสงใส่เรียบร้อยเฮ้ยหนีไปเพิ่มเลือด แต่ว่าไม่ได้หรอกผมได้ผมต้องได้จังหวะนี้ ได้ไหมได้ไหม เรียบร้อยพอดี ถือว่าได้อยู่นะครับผมแล้วก็จริงๆอ่ะไอ้ท่าสี่เนี่ยผมมองว่ามันไว้สำหรับการฟาร์มได้อยู่นะเห็นไหมโอ้ได้เวลได้ตังค์ด้วยอ่ะเนี่ยแล้วพุ่งเข้าไปกลางเมืองอะไรอย่างเงี้ยได้ G เซลได้เวลอยู่นะ ถือว่าดูดีนะครับผมเป็นตัวละครที่ถามว่าเล่นเล่นแล้วขัดใจไหมก็เล่นแล้วขัดใจนะเพราะว่ามันช้าแต่ว่ามันก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ฟาร์มเงินดีนะในความคิดของผมนะครับเพราะเป็นตัวละครที่ผมเล่นมาตั้งแต่แรกๆแล้วนะครับผมเลือด70กว่าอยู่เนี่ยอ่าฮะ ปูว่าไงปู วันนี้อยู่แต่โตเกียวเว้ยเฮ้ยปูฮัลโหล ฮัลโหล ไม่ยุ่งกับเราเว้ยเฮ้ย โอ้แก๊งนี้ก็เป็น MZ นะครับผมแล้วก็มีชินนี่ชินเวลร้อยเปล่าวะชินเวลร้อยน่าจะสู้ไม่ไหวเอาใหม่แล้วครับผมคู่อริเราซอมบี้ไกแกนเอาปะล่ะเอาปะล่ะเอาปะล่ะไหวนะผมไหวนะเฮ้ยเอาดีสู้ไปหมดเลยครับตอนนี้ มาดิเอาไงอะเอาไงอะโอ้โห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 ลุมแล้วโอ้โหโคตรทีมเลยโอ้โห ตกมาตายเลย <laughs> นะครับผมเฮ้ยชินเอาเปล่าชินนี้ผมน่าจะสู้ไม่ไหวนะคิดว่าน่าจะไม่ไหวแต่ว่าของมันต้องลองว่ะว่าไงเพื่อนว่าไงว่าไงเพื่อนตกมาแล้วเหรอเรียบร้อยเฮ้ยโอ้โหโอ้ย21 21 21 21มาดิมาดิโอ้โหมันเปิดก่อนมันได้เปรียบทุกคนมันเปิดก่อนมันได้เปรียบเพราะว่าผมจะเสียเปรียบที่ผมไปตีมันตอนหลังเหรอ เอาหน่อยไหมเอาหน่อยไหมเอาหน่อยไหม600 600สวยโอ้โหทันไหมทันไหมถ้าผม ทันอยู่ทันอยู่ทีเดียวทีเดียวอุ้ยมันทีเดียวมันแตกมันแตกผมมาแตก ไม่ทันนะครับผมก็ถือว่า regen ช้าอยู่พอสมควรนะครับสำหรับเจ้าไบโอเลนเต้เนี่ย <laughs> มาทุกคนเรามาเกิดกันที่อิสลาเดมาล่ากันดูบ้างนะครับผมว่าเราจะเจออะไรนะครับผมโอ้โห มาอย่างแรกครับผมอัลติมาตัวเมื่อกี้นี่เองเฮ้ยได้ speed ว่ะสวย เร็วขึ้นปะเร็วขึ้นสุดยอดท่าสี่พุ่งเข้าผมโคตรไวโอ้โหอัลติมาว่ะยากเว้ยเฮ้ยกาย we need to fight someone เหรอเฮ้ยพวกนายฉันต้องการจะสู้กับใครบางคนเหรอสู้กับใครอ่ะเล็งผมแน่เลยอ่ะอะไรวะอะไรวะโอ้โหผู้เล่นใหม่อย่างนี้จะมาเก๋าโอ้โหแองกีรัสซะด้วยออกไปอะไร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  อะไรไออันติมาบอกว่าวายทำไมอ่ะทำไมอ่ะมาดิมาดิมาดิ ห้าวนักหนาห้าวนักหนาโอ้โหโดนลุมว่ะ ได้อยู่ไหมได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่โอ้โหมันลุมผมแน่นอนจังหวะนี้ มันลุมผมแน่นอนจังหวะนี้มันลุมผมแน่นอนมา14แล้วไง14แล้วไงมาดิ14แล้วไงล่ะ14แล้วไงล่ะโอ้โหตัวใหญ่กับ14เนี่ยผมอะมา มา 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 เรียบร้อยมาไอ้นี่อีกอันนี้อีกจูเนียร์อีกมาให้หมดมาให้หมดครับผมเก็บหมดแน่นอนจังหวะนี้แต่ว่าเรื่องผมเหลือ1,800เองอะไหวป่าวะไม่น่าไหวว่ะ ปุ๊บ สวยอยู่สวยอยู่ขอเลือดเถอะขอเลือดขอเลือดตรงนี้ขอเลือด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  โอ้โหติด สถานะไปเฉยเลยนะครับผมเรียบร้อยเกมครับผมแบบนี้เกมไม่ไหวไม่ไหวโอ้โหโชคร้ายจริงว่ะโชคร้ายมากนะครับผม <laughs> ใครเคยเป็นอย่างนี้บ้างครับผมโอ้โหเมื่อกี้ถ้าได้เลือดนะฮิวเลือดปุ๊บโอ้โหชนะแน่นอนครับผมนี่แต่ว่าได้สถานะติดไฟเฉยเลยนะครับผมนะ <laughs> มาไม่เป็นไรมาเจอกันที่ฟลอริดากันต่อมีอะไรไหมฟลอริดาปึ๊บ อ้าวถ้ายังใช้ไม่ได้นะครับผมถ้ายังใช้ไม่ได้เอาค้างเลยว่ะเนี่ยอาจจะเป็นข้อเสียนะครับผมเวลาเราติดตึกอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเล่นยากนิดนึงนะครับผมแต่ว่าสำหรับผู้เล่นใหม่นะผมว่าตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่ค่อนข้างที่จะใช้ได้นะครับผมแล้วก็เล่นเรื่อยๆฟาร์มเรื่อยๆอย่างเงี้ยแต่ว่าข้อเสียคือมันตัวใหญ่นะครับแล้วก็อาจจะทำให้ขัดใจในบางครั้งแล้วก็อาจจะแบบไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้ เล่นง่ายเหมือนกับที่ทุกคนคิดคือยังไงวะมันก็เล่นง่ายแหละแต่แบบมันก็เล่นยากอยู่ในตัวด้วยนะครับผมนะก็มือใหม่ก็ไม่ทำให้คิดอะไรเยอะนะครับผมเราอาจจะตกเป็นเป้าหมายแต่ว่าถ้าเรามาเล่นแค่ฟาร์มแล้วก็ฟาร์มเวลอะไรอย่างงี้ก็ถือว่าน่าจะได้อยู่นะสำหรับผมนะก็สำหรับเจ้าไบโอเลนเต้วันนี้ก็น่าจะฝากไว้เท่านี้แล้วนะครับผมมาซะตัวเขียวแบบนี้เลยนะครับผมยังไงก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าแล้วกันนะครับทุกคนนะไว้เจอกันใหม่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็คิดยังไงกับมุมกล้องแบบนี้นะครับก็คอมเมนต์บอกผมได้เช่นกันนะครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับไปแล้ว <laughs> ไบโอเลนเต้นะครับวันนี้ <laughs> บ๊ายบาย